สวัสดีครับ ผมรักยิ้มจากเมืองไทยประกันชีวิตครับ คุณมีความจำเป็นต้องใช้เงิน แต่ไม่รู้จะไปกู้ที่ไหนใช่ไหมครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบว่า ผู้เอาประกันสามารถกู้ยืมเงินตามสิทธิกรมธรรม์ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประเภทของแบบประกัน และเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด แค่ตรวจสอบรายละเอียดในเงื่อนไขกรมธรรม์ที่เราถืออยู่ ว่าสามารถกู้ยืมเงินได้ ก็สามารถมายื่นเรื่องกู้ได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดครับ ถ้าคุณมายื่นเรื่องขอกู้ด้วยตนเอง ให้เตรียมสำเนาบัตรประชาชนของคุณมาด้วยนะครับ ส่วนสัญญากู้เงินตามสิทธิกรมธรรม์ทางบริษัทจะจัดการให้เองครับ คุณสามารถกู้เงินตามสิทธิกรมธรรม์แล้วรอรับได้ในวงเงินที่บริษัทกำหนด โดยติดต่อได้ที่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตสำนักงานใหญ่ หรือที่ศูนย์บริการลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิต แต่ถ้าไม่สะดวกมาด้วยตัวเอง ก็สามารถให้ผู้อื่นมาดำเนินเรื่องแทนได้ครับ เพียงแต่ต้องนำเอกสารดังต่อไปนี้มาด้วย ได้แก่ เล่มกรมธรรม์ประกันชีวิต สัญญากู้เงินตามสิทธิกรมธรรม์ที่มีการลงนามของผู้เอาประกัน และพยานครบถ้วน หนังสือมอบอำนาจการรับเช็ค สำเนาบัตรประชาชนของผู้เอาประกัน และสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องมาดำเนินการแทนครับ หรือจะจัดส่งเอกสารมาทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ ซึ่งคุณจะต้องส่งเล่มกรมธรรม์ประกันชีวิต สัญญากู้เงินตามสิทธิกรมธรรม์ที่มีการลงนามของผู้เอาประกันและพยานครบถ้วน สำเนาบัตรประชาชนของผู้เอาประกัน พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องครับ ถ้าคุณจัดส่งเรื่องมาทางไปรษณีย์สามารถเลือกวิธีรับเงินโดย ให้ทางบริษัทส่งเช็คให้ทางไปรษณีย์หรือส่งผ่านตัวแทนประกันชีวิต หรือให้ส่งมาที่ศูนย์บริการลูกค้าที่สะดวก หรือจะโอนผ่านบัญชีธนาคารก็ได้เช่นกันครับ บริการกู้ตามสิทธิกรมธรรม์จากบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ติดต่อสอบถามโทร 1766 หรือที่ศูนย์บริการลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตทั่วประเทศ